ครับ ผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสิ นานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอ เอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ คุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอะ เฮ้ย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละ เบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉัน ลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะ บ๊ายบายอาคัง
พ่อครับ ผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอาคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อ นะ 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 นะครับพ่อ
เอาคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลย ฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคัง ฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับ ถ้าคุณครูเป็นแม่อาคัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ย นี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะ ตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ผมรักหมดใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
มีฉันและจะไม่ผิดหวัง จะไม่มอง จะไม่มองใครซ้อนทับใจ ใจดวงนี้ จะไม่หยุดพัก จะปรนนิบัติภักดีเธอทุกวัน มีฉันและจะไม่ผิดหวัง จะไม่มอง จะไม่มองใครซ้อนทับใจ ใจดวงนี้ จะไม่หยุดพัก จะปรนนิบัติภักดีเป็นฮันนี่ให้ทุกวัน โอ้ย หวังว่าเธอจะไม่ไปไหน โอ้ย ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน
คิดตังค์เลยค่ะ
278 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ทอน 22 บาทค่ะ เอ้า แล้วที่หนีบอยู่รักแร้ล่ะ ยังไม่จ่ายตังค์เลยนะ น้องน้อง
คะ
ไอ้ที่หนีบอยู่แขนน่ะจ่ายตังค์หรือยัง
โอ้
อย่ามาเนียน อย่ามาเนียน แบบนี้ฉันเจอมาหลายครั้งแล้ว
เนียนอะไรคะ หนูลืมจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจขโมยค่ะ
เหน็บอยู่แขนจะลืมได้ยังไง มันไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะ
เอ๊ะป้า แล้วทำไมไม่ทักหนูตั้งแต่แรก ตั้งแต่ตอนคิดตังค์อะ
ก็ตอนนั้นฉันไม่เห็น
ก็นั่นไง อันไม่ใช่เล็กๆ แล้วทำไมป้าไม่เห็น
เธอไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ตรงนั้น ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจทำไมป้า บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็เธอขโมยของของฉัน
149 ใช่ไหม อ่ะ นี่เอาไป
ฉันไม่เอา เรื่องนี้ต้องถึงตำรวจ
เฮ้ย
อะไร นี่เธอทำลายข้าวของฉันเหรอ
ฉันจะไม่มาซื้อของร้านนี้อีก ประสาท
น้ำพริก
ค่ะเจ๊
รู้จักเอาโทรศัพท์มาถ่ายบรรยากาศในร้าน ถ่ายรูปสินค้าลงโซเชียลมั่ง ไม่ใช่จะมายืนจับของอยู่อย่างนี้ แล้วลูกค้าฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันมีอะไรมั่ง
ค่ะ ค่ะเจ๊ มุมนี้สว่างไหมนะ ตัดคลิปใส่เพลงดีกว่า จะได้ดูน่าซื้อ
น้ำพริก
ค่ะเจ๊
จะมานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอยู่ตรงนี้เผลอไม่ได้เลยเล่นโทรศัพท์ไปหาทำงานไป
เออหนู ไหนวะ
บิ๊กอายหล่นเหรอคะ แตกไหม
แตกค่ะพี่ แล้วหนูต้องจ่ายเงินไหมคะ
หนูทำแตกก็ต้องจ่ายสิคะ อันนี้คู่ละ100ค่ะ
หนูมีตังค์อยู่100 เดียวอะค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาอันที่แตกไปใส่ก็ได้
ไม่ได้นะคะน้อง มันตกพื้นสกปรกไปแล้ว แล้วอีกอย่างไม่รู้ว่ามีเศษแก้วอยู่ในนั้นหรือเปล่า มาค่ะ เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
ไม่ต้องค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาไปทิ้งเองก็ได้
นี่เหรอร้านขายบิ๊กอาย
ใช่ค่ะ Big Eye คู่ละ100ค่ะ
Big Eye ใส่แล้วทำให้คนตาบอดใครจะอยากซื้อ
ตาบอด
ใช่ น้องฉันซื้อ Big Eye ร้านเธอเอาไปใส่แป๊บเดียวทั้งตาแดงแล้วก็บวม
ฮะ แต่ปกติคนอื่นใส่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ใส่ถูกวิธีหรือเปล่า
ถูกไม่ถูกวิธีไม่รู้แต่เธอต้องจ่ายค่าเสียหายมา
อ่ะ น้องคนนี้พี่จำได้ อย่าบอกนะ ว่าน้องเอา Big Eye กลับไปใส่
ใช่ค่ะ
คืออะไร
ก็น้องคุณอะทำ Big Eye ตกแตก แต่ก็ยังดึงดันที่จะเอากลับไปใส่ จะไม่ให้มันแพ้ได้ยังไงคะ
อ้ำแกทำแบบนี้ทำไม เห็นไหมฉันไม่ต้องมาโวยวายร้านเนี่ย
ก็ที่โรงเรียนเขาจัดงานแฟนตาซี หนูอยากใส่เหมือนเพื่อนๆ ตังก็เหลืออยู่100 เดียว พี่นั่นแหละยืมไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะท่านหมื่น
ลุกขึ้นเถอะ นี่คือน้องหญิงเอคู่หมั้นของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ฉันเป็นบ่าวอยู่ที่นี่
พี่หมื่นเจ้าค่ะ น้องหญิงอยู่นี่เจ้าค่ะ
น้องหญิงเอ ขอโทษทีนะ พี่ไม่ได้เจอน้องหญิงนานเลยจำไม่ได้
น้องหญิงสวยขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เรื่องวันมั่นหมายยังเป็นกำหนดเดิมใช่ไหมคะท่านหมื่น
ผมคิดว่าต้องเลื่อนออกไปก่อน ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะครับ
ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ท่านหมื่นจะให้ลูกสาวดิฉันรออีกนานเท่าไหร่ นี่ก็เลื่อนมาหลายครั้งแล้ว แบบนี้เมื่อไหร่ดิฉันจะได้เห็นลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีราคาท่านหมื่น
นี่นางบ่าว ลงไปรอข้างล่าง เรื่องของเจ้านายจะมานั่งเสนอหน้าอยู่ทำไม
ค่ะ คุณหนู
บ่าวไปรอทางล่างนะขอรับ
เป็นบ่าวรับใช้ แต่ทำไมหน้าตาสะสวยเหมือนกับเป็นลูกพญานาหมื่น ความงามของเธอทำให้หัวใจของฉันเต้นแรง ไว้ฉันจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
ไม่จริง หญิงเอไม่ยอม
นางบ่าวไม่เจียมตัว
ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมนางบ่าวไม่ดีอะไรทำไมพี่หมื่นถึงสนใจมัน
คุณหนูเข้ามาลือห้องบ่าวทำไมเจ้าคะ
เธอมียาเสน่ห์ใช่ไหมบอกมา
ทำไมคุณหญิงถึงคิดว่าบ่าวมียาเสน่ห์เจ้าคะ
ก็หน้าตาของเธอผ่องใสมีสง่าราศีไม่หม่นหมองเหมือนลูกสาวของฉัน
คุณหญิงแม่
บ่าวใช้รองพื้นเจ้านางค่ะ คุณหญิง
นี่เหรอ ยาเสน่ห์
ไม่ใช่ยาเสน่ห์ค่ะ คุณหนูแต่เป็นรองพื้นงานผิว ปกปิดดีติดทนตลอดทั้งวันค่ะ
ฉันหน้ามันเหงื่อเยอะจะทาได้ไหม
ได้ค่ะคุณหนูรองพื้นเจ้านางกันน้ำกันเหงื่อ คุณหนูลองทาดูนะคะ อันนี้ C21 เหมาะกับผิวขาวเหลือง
มิทีนเตรียมเรือนะ ข้าจะไปบ้านคุณหญิง
ขอรับท่านหมื่น
ฉันคิดถึงแม่หญิงผู้นั้น ใจแทบขาดแล้ว
ท่านหมื่นขอรับ บ่าวมีเรื่องรบกวน
ว่ามา
บ่าวชอบพอกับแม่หญิงผู้หนึ่งอยากให้ท่านหมื่นไปสู่ขอให้ขอรับ
<laughs> ได้สิ
เนียว
พี่มิทิน
ที่ให้ท่านหมื่นมาขอนิวตามสัญญาแล้วนะ
ขอบคุณที่ทำตามสัญญานะพี่มิทิน
นี่คือแม่หญิงที่เจ้าให้ข้าพามาสู่ของกันหรือ
ใส่ขอรับ
ว่าไงนะ ทำไมข้ารู้สึกปวดใจเพียงนี้ อุ้ย น้องหญิง
อุ๊ย พี่หมื่น
ทำไมวันนี้น้องหญิงสวยผุดผ่อง ดูผิดหูผิดตา
อาจเป็นเพราะน้องหญิงใช้รองพื้นเจ้านางค่ะ
น้องหญิงได้มาจากที่ใด
เห็นบ่าวรับใช้บอกว่าเซเว่นนี่แหละค่ะ
ไปขึ้นเรือนกันเถอะ
คือขึ้นเรือนทำไมเจ้าคะ
ก็ขึ้นไปคุยกับคุณหญิงแม่เรื่องงานมั่นของเราไง
จริงเหรอคะพี่หมื่น
เฮ้ยหมอ เป็นยังไงมือแรกนี่ได้แก้หนาวอยู่บ่โอเค เจอกันเนาะ
ตัวเอง เดี๋ยวเพื่อนจะมาสังสรรค์ที่บ้านเรานะ
จ้า ตามสบายจ้ะ
มิทิน
โจ๊กเกอร์
ว่าจังไดเซียว
คือเก่าเหรอเพี้ยนกลับบ้านคำจะบ่ยานเมียหายบ่
ย่านที่หยังเมียไปให้เขาป่าคุณ
ปฏิโทมากินเหล้าก็มักอันนี้เราบ่โจ๊กเกอร์ เลิกงานแล้วค่อยขี่สิเมื่อเฮือนไปเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านซอยอยู่บ่มานั่งกินเหล้าอยู่นี่ล่ะ
ใจเย็นๆที่รัก
หุบปากเดี๋ยวนี้คบหมู่กับมิตรหมูซัว
แย่อยู่แบบนี้
พากระเต็มกระตาถวยกันยังมาทันล่าง ไปเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้เศร้ากินเดี๋ยวนี้เรานี่โน่นที่ป้าผุด ไปเมื่อบ้านสิมานั่งสแต็กเรายังอยู่นี่เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิ่งลูกเบิ่งเต่าได้เป็นหยัง
เฮ้ย
ไปเข้าบ้านไปนอน250ค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
อ้าวป้า โอนเงินแล้วยังคะ ช่วยด้วยค่ะ ขโมย จับขโมยให้หน่อยค่ะ
ฮะ ขโมยเหรอ หยุดนะป้า ขโมยของเขาเหรอ
อะไรเนี่ยมาจับแขนฉันทำไม
ป้าจะขโมยของเหรอ ยังไม่จ่ายตังค์หนูเลยนะ
อะไร ฉันไม่ใช่ขโมย มันโอนไม่ได้ฉันจะออกมาเอาตังค์
มันโอนไม่ได้ทำไมไม่บอกก่อน ป้าถือของออกมาแบบนี้จะให้หนูคิดยังไง
ฉันแค่จะออกมาเอาตังค์ตะโกนออกมาแบบเนี้ยหาว่าฉันเป็นขโมยคนอื่นได้ยินฉันก็เสียหายหมดนะสิ
ถือของออกมาแบบนี้เจตนาก็คือต้องการขโมยนั่นแหละ
ประสาทเอาของเธอขึ้นไป ฉันจะไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทที่เธอทำให้ฉันเสียหายแล้วเจอกันที่โรงพัก
แม่บักลาอยากใส่บิ๊กไอ
บิ๊กไออีหยังมันของผู้หญิงตัวหันผู้หญิงก็ใส่กัน
ใส่แล้วมันเท่ดีนะ ตาใหญ่ๆนะ
อยากใส่ก็ไปซื้อมาใส่สนะ
เรียกว่าเป็นถ้าบักลาไปซื้อเนี่ยมันจะงามอยู่บ่นะ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้แม่ก็คือบ่เคยซื้อบ่เคยใส่จักเทื่อแม่ค้าบิ๊กอายอยู่ตรงไหน
ด้านนั้นเลยค่ะ
แนะนำหน่อยพอดีลูกชายอยากใส่พี่ก็ไม่เคยซื้อ
มาตัวเดี๋ยวเราแนะนำไม่ต้องอายเอาสีอะไรดี
อยากได้สีที่ใส่แล้วมันเท่
จะมาทงมาเท่อะไรแล้วก็ต้องใส่ให้ตามันหวานหวานฉ่ำๆสิตัว เอาเนี่ยสีน้ำตาล
นี่เหรอ เอาไม่เอาละบ่ใส่แล้วอายคนเว้ย
เอาแล้วเป็นหยังคือบ่ใส่อยากได้หลายบ่แม่นบ่
ผู้สาวว่าบักลาเป็นกระเทยนึกว่ามันสิรอเว้ย บ่ซื้อดีกว่าหรอกแบบนี้
เธอว่าสองกลิ่นนี้อะไรหอม
กลิ่นนี้หอมดีนะ
หวานเลี่ยนขนาดนั้นหอมตรงไหน เอ้าเอาสีฟ้า เธอ สีไหนสวย
สีนี้สวย
ไม่เอาอ่ะ เราชอบสีนี้ เธอลิปสีนี้สวยไหม
เราว่าลองสีอื่นก่อนไหม
ทำไม
ก็ดูหลายๆสีก่อนไง
เธอว่าฉันไม่สวยเหรอ
เรายังไม่ได้พูด
ก็เธอบอกให้ฉันไปดูสีอื่น แสดงว่าสีนี้ฉันทาไม่สวยเหรอ
ไม่อยากให้เธอเรียกหลายสี
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว ก็ใช่สิ ฉันมันไม่สวยเหมือนแฟนเก่าเธอหรอก
เอาเธอ
เอากลิ่นไหนดีอ่ะกลิ่นไหนมันจะหอม
กลิ่นนี้หอมนะเธอ
เธอรู้ได้ยังไง
ก็เราเคยใช้
เธอเคยใช้หรือแฟนเก่าเธอเคยใช้
เราก็ใช้อันนี้ซักให้เธอเป็นประจำ
อย่าบอกนะ ว่าที่ผ่านมาเธอใช้กลิ่นเดียวกับแฟนเก่าเธอซักผ้าให้ฉันเหรอ
ไม่เธอคิดอะไรเนี่ย
ฉันไม่เอาละ เชิญเธอซื้อไปให้แฟนเก่าเธอใช้เลย ฉันไม่อยากใช้ของซ้ำกับใคร
เฮ้ย สงสัยจะเป็นเมน
สีผมเนี่ย เบอร์ไหนหมดก็ไปเอามาเติม
ค่ะ
น้องคะรบกวนดูสอเขียนคิ้วให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ของบาวอิดนี่ค่ะ พี่อยากได้สีน้ำตาลอ่อน
พี่นิวค่ะ ช่วยดูสอเขียนคิ้วให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
เธอก็ดูเองสิ
คือว่าหนูไม่รู้ค่ะ
ถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไง
สีน้ำตาลอ่อน น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ